สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง fun volleyball กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูช็อตเด็ดกันหน่อยนะครับ ในวอลเลย์บอลหญิงลีกเกาหลีใต้กันบ้างนะครับ ในเอเชียเรานั่นเอง ก็ในปีนี้นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า คือเราไม่ยากเลยนะครับ ก็คือทางช็อตเด็ดของสาวไทยเราเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือทางมดหรือว่า สอง วิภาวีศรีทองนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ร่วมสโมสรกับทางทีมฮุนไดนะครับ แชมป์เก่าของเกาหลีใต้ในปีก่อน โอ้โห แต่ว่าล่าสุดก็คงจะไม่ใช่แค่คนเดียวแล้วนะครับสำหรับสาวไทยเราที่ไปเกาหลีใต้ เพราะว่าล่าสุดนี้ก็มีทางโมเมธนชาสุขสดนะครับ ตัวตบบีหลัง ที่ถูกดึงนะครับมา comeback กลับมาช่วยทีมไฮพาสอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีนี้ คือตอนแรกเนี่ยโมเมนะครับหรือว่าธนชาสุขสดเนี่ยก็เล่นอยู่ในลีกยุโรปครับกับทีมราปิดบูคาเรสต์ทีมแกร่งนะครับในลีกโรมาเนีย แล้วก็โชว์ฟอร์มออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ คือเป็นตัวจริงให้แก่ทีมตลอดทุกแมตช์ทุกนัด แล้วก็ top score ให้แก่ทีมตลอดเลยนะครับ คือเล่นดีมากๆ ตอนอยู่ราปิดที่โรมาเนียนะครับ แล้วก็โดนโยกไปเล่นในตำแหน่งหัวเสาด้วย ทำให้โมเมก็ได้ฝึกการรับบอลแรกนะครับ แล้วก็รับบอลตบได้มากขึ้นครับ จนทำให้ล่าสุดเนี่ยทีมไฮพาสนะครับในลีกเกาหลีใต้ก็คือไม่รีบรอช้าเลยครับ ก็คือรีบดึงทางโมเมเนี่ยกลับมาช่วยทีมไฮพาสในเกาหลีใต้ปีนี้อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห คือเป็นการดึงตัวมาเล่นกระทันหันเลยนะครับสำหรับไฮพาสกับโมเมครับ สุดยอด คือตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าทีมไฮพาสเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับ ฟอร์มคือไม่ค่อยดีเลย ก็เลยทำให้ดึงตัวโมเมกลับมาร่วมทีมนะครับ เพื่อให้กลับมาช่วยทีมเนาะ เสริมในเกมรุกแล้วก็เกมรับ อ่ะสำหรับวิภาวีศรีทองนะครับตอนนี้ก็เล่นให้กับทีมฮุนไดนะครับ
ตอนนี้ก็
แชมป์เก่าทำผลงานได้ดีมากๆเป็นตัวจริงตลอดทุกแมตช์เลยนะครับ
คือ
โค้ชนี่คือปลื้มใหญ่เลย อยู่หัวเสาแดนหน้านี่คือตบ top score ได้หลายลูกมากๆ พอไปอยู่แดนหลังนี่คือรับจบเลยนะครับ ก็คือรับบอลเหนียวมากๆ ทั้งรับบอลแรกแล้วก็รับบอลตบ คือสุดยอดมากๆสำหรับวิภาวีศรีทองครับ ฮุนไดนี่ถ้าไม่มีวิภาวีก็คงฟอร์มเนี่ยอาจจะ drop แน่นอนครับ แอดมองว่ามีโอกาสคว้าแชมป์แล้วก็ป้องกันแชมป์ได้สูงมากๆเลยนะครับสำหรับทางฮุนไดในปีนี้ครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าทีมแนวเกาหลีใต้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีทุกทีมเลยนะครับ ด้วยความที่มีการเล่นสไตล์เดียวกันครับ ก็คือจะเป็นบอลโครงสร้าง ตัวตีก็จะค่อนข้างคล่องตัวแล้วก็เล่นได้เร็วนะครับก็เกมรับนี่คือเหนียวพอๆกันเลยนะครับ
และ
เห็นได้ชัดเลยว่าในแต่ละแมตช์ในทุกคู่เลยนะครับ ที่แข่งกันในเกาหลีใต้ปีนี้ก็คือ เรลลี่กันมันมากๆเลยนะครับ คือเรลลี่กันนานแล้วแล้วก็เหนียวทุกทีมเลยนะครับสำหรับในเกาหลีใต้
ก็
จะจบสกอร์ได้แต่ละแต้มนี่คือเหนื่อยเลยนะครับ กองเชียร์เกาหลีใต้นี่ก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับ เต็มสนามทุกแมตช์แล้วก็เสียงเชียร์นี่คือสุดยอดมากๆ ดังกระหึ่มเลยนะครับ คนพากย์ก็มันเลยนะครับ สุดยอด ก็ต้องยอมรับว่าเกาหลีใต้นี่ก็เป็นลีกหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ
แถบ
เงินก็ดีด้วยนะครับ โอ้โห อ่ะสำหรับในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูช็อตเด็ดนะครับของลีกเกาหลีใต้
ของ
วิภาวีศรีทองนั่นเองนะครับ โอ้โห ก็ต้อง ก็ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าแมตช์นี้เนี่ยเจอทีมเต็งนะครับ ก็คือเจอทีมแกร่งอย่าง Red Spark ทีมของเมกาวาตี หรือว่าเป็นตัวตบบีหลังสุดโหดจากอินโดนีเซียนะครับ
ก็คือ
โดยจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าวิภาวีเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำแต้ม แต่ว่าทำไมถึงได้ใจโค้ชเดี๋ยวไปดูช็อตนี้กันเลยดีกว่านะครับ ทำเอาโค้ชเนี่ยอ้าปากค้างไปตามๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูช็อตนี้กันเลยดีกว่าครับ นี่เลย นี่ครับคู่แข่งตบมาครับ ฮินดาอินก็รับได้สวยครับ วิภาวีนี่ก็เซตบอลให้กับหัวเสาติบ โอ้โห ได้แต้มนะครับ เพื่อนนี่ก็หันมาขอบคุณ หันมา หันมาชมวิภาวีเลยนะครับ ว่าเซตบอลได้สวยมากๆดูครับ โอ้โห นี่ก็เป็นช็อต slow นะครับ แล้วก็ได้ใจโค้ชไปเต็มๆเลยนะครับ โค้ชนี่คืออ้าปากค้างเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอดมากๆครับ จังหวะนี้ช็อตนี้ครับ ดูอีกทีครับ นี่ทางเรสปาร์ตบมา ดาอินก็รับได้สวยครับ รับบอลตบ และวิภาวีครับ ก็เซตบอลสวยๆเลยครับ ดูโอ้โห ตบได้แต้มด้วยครับ สุดยอดลิเบโร่ของคู่แข่งนี่คือเรสปาร์ก็คือกระจุยเลยนะครับ
ลิ
โค้ชนี่คือปลื้มใหญ่เลยนะครับ อ้าปากค้างเลยทีเดียว สุดยอดครับ จังหวะนี้ โอ้โห